ครับ สวัสดีครับผม กับป่าพาบ่ผ่านครับผม มื้อนี้สรุปแล้วบ่ผ่าน เดี๋ยวผมจะพาเล่นงานนกตูม มันมักลงแถวบึงนี่ครับนี่ นี่แถวบึงเนี่ยมันมักลงนกตูม แล้วหนูพุกเนี่ยมันก็บ่มานำหญ้าคาเนี่ยครับนี่ มันตื่นสวนแฮง มันตื่นสวนแฮงครับผมนี่ มันลงไปนำบึงพุ้นครับพุ้น ปูผมก็เลยเสียเลยปูนี่ ปูก็เลยเสียเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนแผนเป็นเอาเป็นปูสดมาอีกอยู่ มาเผื่อไว้อยู่ปูสด เดี๋ยวผมใส่ของผมเลย ไปเบิ่งเลยเฮา นี่ครับผม เจ้าของเขานะเก็บอยู่ครับนั่น ดึงออกมาให้เอฟซีเบิ่งแหน่เพิ่นว่า นี่ครับผมนะ กองเขาเก็บอยู่ แถวมันเก็บอยู่โซนนะครับนะ นั่นโซนทางในนี่ นี่ นี่มันเก็บอยู่โซนทางในนี่นะนี่ นี่โซนในนะครับ นั่น มันเก็บอยู่โซนในนั่นเลยนะ โซนทางในหรือมุมป่าหญ้านี่ครับนะ มุมป่าหญ้านะ ธรรมชาติสิริการอยู่ แต่ว่าผมมีทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ด นี่เลย เหยื่อปู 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 นี่เลยครับผม เหยื่อปูครับ นี่เลยเหล็กห่างเรียบร้อย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ ไป ผมมีเหยื่อตัวออยผมเด้ นี่ ตัวออยก็มีนี่ ตัวออย หลายตัวอยู่ตัวออยนี่ นี่คือตัวล่อนะครับเนาะ เบิ่งทางหน้ากันเลยเฮานี่ นี่ครับผมนะ ไป เฮาลุยเลย ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปใส่ นี่ครับผม หมาย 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 เลย นี่ผมจะเอาพรางไว้ในน้ำเนี่ยครับ บาดนี้ เอาในน้ำไปเลยบาดนี้ นี่ในน้ำเลยนี่ ในน้ำนะครับผมนี่ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ สัตว์มันต้องเพื่อมาในน้ำนี่แหละครับ มั่นใจเลย มั่นใจแฮง มันต้องมาในน้ำนี่ละ มันต้องมาในน้ำ เดี๋ยวอำพรางจักหน้อยนะครับเนาะ อำพรางไว้จักหน้อยตัว เพื่อไม่ให้มันสังเกตหน่อย อำพรางนิดนึงเฮา อำพรางไว้จักหน้อยนะครับเนาะ เพื่อบ่ให้มันสังเกต นี่เฮาไป ไป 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 จัดการโลดบาดนี้เฮา ไป โอเคครับผม โอเคบาดนี้ อู้ ไปจะตีปลาดี ไป ผมจะพาไปตีปลาทางหน้าผาย ผมเห็นปลาชะโดผู้อยู่ดิ มันจิบอยู่ ผมบอกลูกผมไปล่ามันอยู่ ไปลองดูว่าหามันได้ พอได้ปนได้แจ่ว ลมแฮงแฮง ลมแฮงขนาด การดักจังก็จะดักลำบากครับผม ดักลำบากขนาดเลย มันลมเนาะ ลมแรงมากเลย จะดักอะไรทั้งทีก็ลำบาก นี่เป็นกองข้าวนี่มันกินอย่างระแวงเลยเนี่ย นี่มันกินแบบระแวงเลยเนี่ย เนี่ย กองข้าวเนี่ยกินอย่างระแวงเลย ไปเฮา ไป เอาเดี๋ยวผมสิพากลับฐานก่อนนะครับเนาะ ไป คลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ก่อนครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกโซนหนึ่งอยู่ พุ้นละ ภาคอาจจะรับประทานอาหารก่อน กินข้าวก่อนนะครับเนาะ รับประทานอาหารก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปอีกโซนหนึ่ง อาจจะตูม เพราะลูกชายได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวไปขั่วหนูดีกว่า เดี๋ยวขั่วหนูแซ่บๆก่อน ลูกชายได้มาตัวหนึ่ง ยอดคลิปเบิ่งนะครับเด้อ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ไป คลิปนี้คงต้องลำลากันเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ